เก้าตัว
เอาแล้วบุญนั่น
ที่ตรงนั้นนะที่ต้นไม้นั่นน่ะ
ไม่รอเรื่องก็ไม่ยอม
ยังไง
เดี๋ยวเข้า
มันจะเข้าที่อะไรบ่อยๆมียังไง ไปไม่ได้ได้ไงจ๊ะให้หนู ฮะ ไปไม่ถูกก็ไป
แต่ไม่ยอมไปนี่
ผลยัง
เดี๋ยวพอเขาโกหกอีกทีเนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้นมาอีก
ล่าง
เรามาอยู่ในวัด
ทดสอบ
แล้วมึงเอาปากกาไว้ไหนเนี่ย โอ้โหเวียนเลย
เออ เออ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 
จับแขนคนละข้างมาเลย
จับแขนไว้นะครับ
คนละข้างนิดนึง
อีกข้างนึงเลยครับ
ออกไปมาแอบอยู่นะ อย่ามาอยู่รู้ป่ะไอ้เหี้ยกูยังอยู่นี่อยู่กูยังไม่ได้ไปไหนเลยยังแดกข้าวอยู่ไอ้ส้นตีน
โกหกเขาสองคืนแล้ว
จับขา ใครใครก็ได้ช่วยผู้ชายช่วยหน่อย จริงๆแล้วจับนอนดีกว่าเลยฮะจับนอนดีกว่านั่งเก้าอี้ เออได้จบทีเดียวอย่างเงี้ยเอาจริงนะไอ้ห่าเลย
เออเอาเลยอาจารย์เอาไปออกที
ช่วยช่วยคนหนึ่งช่วยขาข้าง ขาขาขา เฮ้ย ไปนู่นต่อ
เออเจ็บตัวแล้วมาจากไหน
มันมีมากกว่าหนึ่ง แรงว่า ไม่ออก
มาดิจอยมาใช้ไม่ใช้ไม่ใช้
เออเออ เออ เออ เออกลัวแล้วกลัวแล้วยอมเลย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 ยอมยอม
ออก
ยอมเออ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  เออ เออ
เฮ้ย
เออเออเออ เออ เออ
เฮ้ย
ตาลอยอยู่เลย
ตาลอยไม่ใช่คน เออมันจะผู้หญิงคนนั้น
ตาลอยอยู่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นตาอย่างลอยอยู่เลย
ไม่ใช่
นี่ผีเหรอ จับขาจับขา